ตุกเดียวนึงเราจะไปช่องตุกเราไปไล่กันไปเอา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า ไม่สวยค่ะแต่ไม่เคยว่าง แต่มื้อนี้รู้สึกว่าสีงามอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่านางสิไปวัดค่ะนางก็เลยแต่งองค์ทรงเครื่องหน่อยค่ะวันนี้เป็นผู้หญิงลาวหน่อยค่ะ เป็นผู้หญิงลาวจักมือหนึ่งค่ะ เฮ็ดแต่หน้าได้อันใจแต่ อยู่ในน้ำขี้ตมแล้วก็ขอให้งามนะคะจักมือหนึ่งค่ะมื้อนี้นางสิไปวัดกับเจซีถ่าเจซีอยู่ค่ะ จะกระนางประทันลงมาอยู่ค่ะ ว่าสิไปวัดกันค่ะ ติดตามไปเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิไปจุดธูปค่ะ นางสิไปจุดธูปเพราะว่ามื้ออื่นวันที่สิบหกแล้วพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ
ใจดีแล้วก็บอกจะเอามาอีก
ถ้านางคือโดนแท้นางคือประทันมาจากเทืออยู่ป่านนี่ มาไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องเจสซี่ก็มาฮอดแล้วค่ะ นางกำลังมาค่ะ เจสซี่ก็มาถึงแล้วจ้าเอานี่ไปหาหยอกผู้ชายอยู่หันแล้วเอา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 
ห่วย
ทำไมมาช้าจังเลย
เห็นผู้ชายพกปืนรออยู่สัญญาณฉันก็ยิงเขาก่อนเหรอวะ
เออ ฉันนั่งอยู่ตั้งโดนถ่าเธอน่ะ
สมัยเหตุ แต่งสวยนะคะ
เอาเขาวัดเขาว่ากับฉันฉันอัน
ข่าววัดกะห้ากะขากลับมาได้รออันดำหน้ารับจ้างหญิง
ฉันก็ไปหาเอาชุดแถวนั้นแหละเขาจะว่าไปรับจ้างก็ได้
เอาครับมันกระลุดแต่ว่าถึงพูดว่าวันละสองร้อยเขาก็สิเหลือให้ร้อยห้าสิบเท่านั้นแล้วขนาดไปเอาสูตรเขาเนาะ
อาฉันก็สิลงชุดนี่เขาสิบ่เพิ่มให้ฉันว่าสัตว์ฉันงามๆอยู่นี่
เออก็สิได้อยี่จัก สองร้อยห้าสิบ
เออโว้ยกูใส่สินไหมคักแน่กูสองร้อยห้าสิบไปดิเอาว่าอยู่นี่แหละไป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 
กินแล้วบอกข้าวน้ำซ้ำปลานั่น บ่กินติ เอาละคือบ่กินละข้าว
บอฉันกินนมจืดๆกับพ่อมึงไงกล้องบุบวาบบุบวาบอยู่กล้องกับพี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่านะคะพี่น้องผู้เฒ่านะกินนมค่ะ <laughs> ปลาข่าวปลาน้ำแล้วกินนมซ้ำเด็กน้อย
ไปกันนะไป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 เลยพี่น้องไปน้ำกันค่ะ
ไปไปไป
เบิ่งพี่น้องสภาพถนนหนทางสิพากันขี่รถไปค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เบิ่งดู โอ้ยไม่สิไปรอดบ่ละพี่น้องเอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยทางกายากยากค่ะกว่าจะไปหาอำลา ได้แต่ละเทื่อนี่ไม่ได้เรื่องง่ายๆเด้อพี่น้องเบิ่งถนนหนทางแน่
อย่าวิพากษ์วิจารณ์ขายหน้าขายตาบนทางมาตัวเองหลาย
มามา เอาบริขายแล้วมันก็เป็นจังซี่อะไรเนาะ มาแล้วๆมาแล้วพี่น้อง ไป วัดน้ำกันเด้อค่ะ
มีเรื่องเล่า นี่เธอหูหรือบอก
โอเค ว่า
ฉันมีเรื่องราว
เรื่องเล่าอย่างอีกล่ะ
เอี่ยมมาลานั้น
ไปไปอย่างไร
อ้าวบัดตุเฮามาเมื่อเลยนัดผู้ชาย
อลีนะ
สงสัยเอาผู้ชายไปกินแล้วก็กักขังหน่วงเหนียวมือนี้ฉัน ฟังเบิ่งสิอย่าไปกัดไปตอดมันดิ
อ่ะไปเลยทันนั่นแหละไปตอดมันรถเธอ
บอ มาแต่วัดก่อนฟังเบิ่งก่อน
เออเออเออไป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 ตอดมัน
เอาพี่น้อง วันนี้เขาบ่ได้ไปทางบ้านอามาลานะพี่น้องขา วันนี้เขาไปอีกทางบ้านนะน้องคือค่ะ
วันนี้ ทาง มาน้องคือ
เขาไปทางน้อง
ระวังเด้อ
น้องคือแล้วก็สอดหน้าหวานะคะหน้าหวาแล้วก็สอดคึมถ้ำพระนะคะ ว่ามันนี้เราสองนางนี่จะไปกันถึงไหน
คอยติดตาม โอ้ย
เย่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 
กูไม่อยากว่าวนั่นนะกูนั่นกูย่านนั่นนี่ละกูจังไม่อยาก ทางมันบดีนะพี่น้องเอ้ย
นั่นก็บ่ต้องคึงที่ล่ะโอ้นั่งสบายสบายนั่งแค่ต้องบอกว่า
ฉันก็บ่ได้คึงแต่ว่า ฉันเก่งซื่อๆ
บัดขากลับเฮาก็สิหารอดำหน้ารับจ้างนี่แหละกลับมาพี่น้อง
ค่ะ
หามีผู้จ้างเฮาก็ลงโลด
บ่ได้ยิงนะบัดนี้
บ่ได้
ผัวแล้วพี่น้องอันนี้ผัว ผัวไม่ค่ะ
อุ้ยดอกบัวงามงาม อยากได้ แน่นอน
จอดรถที่ละกูสิถีบลง
ก็ต้องเป็นหมาก อ๋อมันเป็นหมากไงเขาจังมาลัก
เออ
จะปากเลยมันก็เลยเป็นหมาก
ดอกบัวซาบัวกันเจ้าพี่น้องเข้ามาปล่อยบัวใส่
พระเจ้าจ้างดำหน้าอยู่ไปตั้งนี้ ไอ้ปีนเขาหามมาแล้วน่ะ อาหัดจ้างดำนามาคะ วันเท่าไหร่คะ วันละมือ คือจ้างถึกแค่วันละมือกินน้ำนอนน้ำบ่คะ
กลับมาก็ได้สั่นบัดนี้
โอ้ยมาคะกลับมาก่อนเด้อ
มากำลังหยอกผู้ชาย
ไปเรียกซะก่อนค่ะกลับมาจากสิมาดำจะเผาแล้วได้ล่ะ สิเตะนางเข่าแล้วลงไปดับ
<laughs> ขึ้นมาทางนี้สิคล้ายๆแนวตอน
อ่า ลายหูลายตาก็บอกว่ากันได้พี่น้องขี่รถละกันนั่งกันกล้องนั่งกับบ่ค่อยดีนะคะกล้องนั่งกันโหลแห้งนะคะ
ค่ะน่าจะ
กล้องก็เก่าคนก็แก่อะไรประมาณนี้พี่น้อง
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะกล้องก็
ต้อง ต้องทำใจละกันนั่นทำทำทำใจละกันทำตา <laughs> ลายตากะ
อีเน่มึงก็จะว่ากูลาเดี๋ยวกูไม่ทุนก่อนเด้อกูจะเอา
ค่ะ
เพื่อน อำมาลาก็ได้ดอก
ขายหน้าให้ยามาลาทีละมันจากซื้อหน้าอยู่บ่มันบ่ซื้อเบา
นี่ โอ้ยจะเอาในเสนาฉันก็มีอยู่พอได้เฮ็ดกินไปเมื่อเมื่อ
หน้าอยู่บ้านใหม่นะดิครับบ่ได้เฮ็ด
นะอยู่บ้านไม่กับของข้าเจ้าเด้อค่ะบ่แม่นของฉันแบ่งกันเบิดแล้ว
อ้าว อันนั้นก็เปลี่ยนเอาติล่ะ
โบฉันอยากได้หน้าตีนบ้านงามเลยเธอ
เดี๋ยวเฮ้ยทางนี้ลงการรับจ้างไหน
เออรู้จักรับจ้าง
โอ้ยมาลงการรับจ้างเหรอ
กลับมาก่อน
อีกหน่อยวันนั้นน้องเลยค่ะ
โอ้ย วันนั้นน้องปืนเลยเอาเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะพี่น้องมาไปเบิ้งน้ำกันอยู่ในวัดค่ะตอนตอนนี้นางย่านค่ะทางก็คือยังนี่ยังย่านค่ะ
โอ้ยอย่าลืมให้ฉันซื้อน้ำแดง
เออไปซื้อน้ำแดงก่อนจัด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 เนี่ยมัน
มีน้ำแดงขวดน้อยบอ
จ้าพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วจ้าเจสซี่
แล้วค่ะ
กำลังจอดรถจ้ะจ้า คือไปเห็นเพิ่นบ่เฮ้ย
เหลือแต่คุณแม่
แล้วแต่คุณแม่บอก ไป ไปพี่น้องไปนำกัน เดี๋ยวจะลงไป ทำ จุดธูปค่ะ
นางได้พลูมาฝากคุณแม่ จ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าคุณแม่เพิ่นกินหมาก เอาแล้วก็สิลงไปจุดธูป
บรรยากาศอยู่ในวัดแต่พี่น้องเจซีก็กำลังลงไปจุดธูป อันนี้บรรยากาศรอบๆวัดไทยพี่น้องเบิ่งนำกันค่ะ รอบๆวัด เดี๋ยวจะไปถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่ง ไปจุดธูปกับเจซีค่ะ ทางลงนะคะพี่น้อง โอ้ยตื่นเด้ฉันนึกว่าอันงูอีกดิเมื่อกี้ขับรถมาพี่น้องเอ้ยไปเจออัน งูเห่าอัน งูเห่าเผือกค่ะห้องตายกัน โอ้ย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 นั่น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  สิล่มคือว่าอะไรเด้อ ลงไปจุดธูปกับเจ๊สีค่ะ ไก่ป่าหรือไก่บ้าน ไก่ป่าบอกเฮ้ยคือลายๆนะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกนะ ฝนตกเมื่อคืนนะเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ทางมันก็เลยยากแน่ค่ะ
น้ำกะทิย่อยลงมา
น้ำก็ย้อย น้ำก็ย้อย เมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้นะพระนะเนาะ เฮ้ย เมื่อก่อนพระมันจะอยู่ตรงนี้ด้วย กับศอกนั่น น้ำก็ย่อยปูเปปูเปพี่น้องเอ้ย
โอ้ ก็คือบ่ปิดเนาะอันนี้
เอาแล้วก็บ่ปิดธูปเนาะ
เฮ็ดอะไรต้องเฮ็ดให้มันหมุนฮะ โอ้น้
เจ๊สีกำลังจะจุดธูปเอาน้ำแดงมาถวายด้วย
คนละอันอันนี้ก็ของเธอ
ค่ะ
เธอถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนอ่ะเจ๊
ขยะด้วย
เจ๊สีกำลัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จุดธูป
มาแล้วก็เห็นเขาอันเสียไม้ไปตีงูใจบ่ดีเลย งูกับงูงูเห่าแต่ว่าสีออกเผือกๆคือขาวเนาะ
ใช่ งูเห่าเผือก
เจสีซอยบ่ได้
ถ้าก็ซอยเขาไม่ได้แล้วเนาะเขากำลังอันนั้น
เขาก็ตีมันน่ะ
คันห้าจะไปซอยเขาเขาสตีห้านั่นที่เขาซื้อไม่ไปปานนั้น
โอ้ย คือบ่ปิดว่ะ
เปียกไปเลยบ่ โอ
อืม้
ย ทำไมเอาแล้วบ่ปิดล่ะ
เด้
ก็มาทำความสะอาด
เราก็บ่พากันปิดเนาะเฮ็ดมีแนวปิดให้ก็บ่ปิด
นางกำลังจะ
ไฟแช็กนะมันสิขีดได้บ่นี่
ขีดไปได้ก็เอาฉันนี่แหละ เอาออกไปละ
จะซื้อแนวมาใส่ปิดใส่ขอบ
ใหม่บ่ล่ะ เจ๊สีกำลังจุดธูปกับพี่น้องค่ะ ธูปกับฝนตกกันเข้าเจ้าบ่ปิดอัน ฟ้าทางธูปแล้วจุดก็บ่อยากใหม่
จะซื้อแนวอันนี้มาใส่ก็บ่
นั่น วางวางกันตามพบจักเขาบ่เอาคุยไปวางพวกเธอ ผู้ใดในทางซอกไป ทางคันทาง
ก็นั่น
บ่แม่นอันน่ะธูปน่ะไหม นี่นี่ทางพี่พี่ มันสูงโพดบ่ เอาตัวเด็ดๆเด้อเจซี เอฟซีบอก ตัวนี้บ่แจ็คนี่ เป็นวนเวียนเจซีอยู่นี่ ปล่อยให้เจซีจุดเธอไปกันค่ะ
เจ๊เจี๊ยบจุดต่อ น้ำแดงเธอระวังตรงไหน
ไม่ได้ฟัง
เธอก็ไปจุดตรงนั้น
ไปจุดตรงนั้น
โอ้ยขี่รถมากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเขาอันงูในกลางทางนะรถเขาเหยียบ งูเห่าแต่ว่า สีออกขาวๆอ่ะพี่น้อง
มันไม่ได้ตาย
แล้วเขาเลยผู้ชายสองคนไปเสียไม้มาตีมันนี่โอ้ย
ไม่ได้ตายเลยเธอ
ไม่ได้ตาย
ยังเล่น เล่นเข้าป่า
ที่จริงนะนายสิปล่อยไปปล่อยเข้าป่าแล้วก็แล้วยังสิมาตีมันอยู่
เจ้าน้ำมันไปเห็นบอก เล่นไปทั้งป่า
อืม เห็นคนขางูแล้วจะเป็นยังบ่รู้สึกดีเดี๋ยวนี้
แต่มันก็อยู่ในป่าในดงก็จะสิไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็อยู่ของเขาเจ้า
ฉันรู้สึกเมื่อยๆเลย
รู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหม
แม่น
สาธุสาธุสาธุ
เสร็จแล้วใช่ไหม
จ้า
เสร็จนี่แล้วเราก็สิได้ กลับเลยนะล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ
เพราะว่ามันกะ สายแหละ เป็นว่าคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้มั้งเนาะพี่เนาะ
อ่ะอยากปิดตั้งคุณบ่ จบจบอยู่เนี่ยแล้ว
จ้ะ
โอเค
เพราะว่า
จ้า
กับนี้เราก็คือสิไปไสต่อ
ก็คงจะไป
หามาลาหรือว่ายังไง
เธอคือว่าเธอสิไปหาหมู่เธอ
อ๋อติดตามกันไปเบิ่งพี่น้อง ว่าขากลับนี้เราจะไปไหนกันต่อสองสาวนี่พี่น้อง
อาจจะเป็นช่องเจสีนะจ๊ะเพราะว่า
จ้า
คลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางในเด้อจ้า เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะไม่สวยแต่ไม่ค่อยว่างค่ะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้า
ตุกเดียวนึงเราจะไปช่องตุกแต่เวลาจะไปเอา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า ไม่สวยค่ะ แต่ไม่เคยว่าง แต่มื้อนี้รู้สึกว่าสีงามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่านางสิไปวัดค่ะนางก็เลยแต่งองค์ทรงเครื่องหน่อยค่ะ วันนี้เป็นผู้หญิงลาวหน่อยค่ะ เป็นผู้หญิงลาวจักมือหนึ่งค่ะเฮ็ดแต่หน้าได้อันใจแต่อยู่ในน้ำขี้ตมแล้วก็ขอให้งามนะคะจักมือหนึ่งค่ะมื้อนี้นางสิไปวัดกับเจซีค่ะเจซีอยู่ค่ะจะกระนางประทันลงมาอยู่ค่ะ ว่าสิไปวัดกันค่ะ ติดตามไปเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิไปจุดธูปค่ะ
นี่ได้มาใหม่
นางสิไปจุดธูปเพราะว่ามื้ออื่นวันที่สิบหกแล้วพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ
มาใหม่ มา มันใจดีแล้วก็บอกจะเอามาอีก
ถ้านางคือโดนแท้นางคือประทันมาจะเครืออยู่ป่านนี้ มาไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ